สวัสดีครับวันนี้จะพาไปชมโบสถ์นิกายมอร์มอนที่เมืองโอคแลนด์ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกานะครับ โดยมิตรสหายจากแดนไกล
นี่ได้มาเที่ยวที่โบสถ์ของคริสต์นิกายมอร์มอนนะครับ อยู่ที่โอ๊กแลนด์ อันนี้เป็นชั้นสูงฮะศิลปะทำแบบพุทธคยาอินเดีย นะครับ อันนี้เป็นหลังคานะครับ หลังคาของโบสถ์ ทั้งฝาและพื้นจะทำด้วยหินอ่อนครับ สวยงามมาก และเย็น และจะเป็นหลังคาที่มองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งของซานฟรานซิสโกนะครับ ทางขวามือ ครับ อันนั้นเป็นซานฟรานซิสโกครับ ทีนี้ใช่หมดฮะ ถ้าไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นเซาท์ซานฟรานซิสโกสนามบิน แต่ว่าเออตรงแหลมที่ตรงเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสนามบินโอ๊กแลนด์ครับ สนามบินนานาชาติโอ๊กแลนด์หรือว่าโอ๊กแลนด์ International Airport ครับโบสถ์มอร์มอนก็มาพักผ่อน ลมเย็นดีครับ นี่ก็เป็นรูปศิลปะแบบของคริสต์เขาอาจจะเป็นกำลังที่เผยแผ่ ที่เยซูอาจจะกำลังเผยแผ่อยู่นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสืออะไร หลายอย่างนะครับ อันนี้อยู่บนชั้นบนของโบสถ์มอร์มอนนะครับ นี่ตรงกลาง ก็จะเป็น สระน้ำใหญ่ฮะ เป็นน้ำตก แล้วปลูก ต้น พาล์ม ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ ทางด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นที่จอดรถ แล้วก็ภายใต้หรือชั้นล่างที่เรายืนอยู่นี้ ครับ ก็จะเป็น ที่ประกอบศาสนพิธีของเขา อย่างการแต่งงานบ้างอย่างนี้เป็นต้นครับ ทีนี้จะปลูกดอกไม้ สวยงามฮะ ตกแต่งสวยงามมาก มีดอกไม้นานาพันธุ์ และดอกล้มลุก ก็คือว่าระยะ การปลูกเนี่ย มีดอกมีผลเนี่ยมันไม่นานครับ ไปคงทนถาวรมากนะครับ อันนี้เป็นหลังคาชั้นสองนะครับ ทั้งรอบๆและหลังคานะครับ ก็จะปลูกประดับไปด้วยดอกไม้ต่างๆ นานาพันธุ์ เขียวชอุ่มครับ ดูแล้วเป็นที่รื่นรมใจนักครับ บางที่ก็จะเป็นไม้ยืนต้น บางที่ก็เป็นพืช ดอกไม้แบบล้มลุกคือระยะอายุสั้นๆ อย่างนี้นะครับเขาจัดสวยงามดี เอาหญ้ามาปลูกบนหลังคาเลยครับ สวยงามฮะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของหลังคานะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆ จะมีทางเดินยื่นออกไปตรงกลางครับ ทั้งสองข้างก็จะเป็นที่จอดรถ และเป็นที่ประกอบพิธีต่างๆ ตั้งแต่แต่งงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ